สวัสดีวันพระเออมื้อนี้มาตลาดคือเก่าค่ะมาซื้อของใส่บาตรเนาะจ้ะเนาะเราก็ฟังเทศน์มานำทาง <laughs> ตื่นขึ้นฟังตั้งแต่ตื่นขึ้นพุนละว่า วันนี้เป็นวันพระนะคะเราก็จะมาดูตลาดว่ามีอะไรกันบ้างที่ตลาดโอ้ยฝนตกน้ำจืดย่อยจืดอีกแล้ว จะซื้อดอกไม้กันก่อนเลยอันดับแรก เราซื้อดอกไม้กันก่อนเลย พวงหนึ่งค่ะ เอาดอกบัวดอกบัว นะคะดอกบัวโอ้ย เอาอีกเอาอีกเอาไปใส่หิ้งพระนำ ค่ะ เป็นจักบาทจ้ะ อ่า ก็จะซื้อขนมไปใส่บาตรตอนนี้เอาขนมอะไรดี เอาขนมมันดีกว่าไปใส่บาตรอืม เอาตอนนี้ นี่ค่ะ
แยกไหมคะหรือรวมคะ
รวมเลยค่ะ
สี่สิบค่ะ
ได้ของใส่บาตรแล้วทุกคนได้ดอกไม้เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปใส่หิ้งพระนำ นะคะเดี๋ยวไปเบิ่ง ข้างหน้าเพิ่นเอาข้าวต้มมาขายบ่นอนี่เราจะได้ของใส่บาตรแล้วเดี๋ยวจะไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นเอาข้าวต้มมาขายบ่เนาะ แล้วของใส่บาตรวันนี้ได้ดอกไม้มาพร้อมสวยสวย แม่ได้ดอกบัวมาพร้อม เช้านี้ฝนตกจืดคือเก่าเด้อเบิ่งพุ่นแม่แม่เรามานั่งรอก่อน แม่ก็ เดี๋ยวบ่ทันออกมาโอ้ยฝนตกจืดขนาดเลยบัดนี้ เอ้ามามาค่ะใส่บาตรนำกันจ้า พระมาประมาณอ่าหกโมงเกือบครึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกก็ตื่นแต่ตีห้าตื่นขึ้นมากะ อ่ามื้อนี้เป็นวันพระกะ ตื่นขึ้นมาก็นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ออกมาซื้อของใส่บาตรเนาะค่ะเนาะ อืมวิถีชีวิตตอนเช้า รอใส่บาตรกันเนาะค่ะอันนี้อยู่เส้นถนนบ้านโนนม่วงค่ะหลังมขขอนแก่นนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วนะคะ